ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับหนึ่งหกแปดนะครับพยากรณ์แฟนเพจนะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์สัญลักษณ์รูปดาวนะครับหรือ ถ้าภาษาบ้านเรานะครับที่เรียกกันนะครับ ก็จะเรียกว่าดอกจันนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็จะมาในส่วนของอธิบายในส่วนของ ดอกจันนะครับที่เกิดนะครับอยู่บริเวณนะครับ เนินศุกร์นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขอ ชี้แจงนะครับในส่วนของเส้น ลายมือหลักก่อนนะครับในส่วนของมนุษย์เรานะครับก็จะมีเส้นแรกนะครับเส้นชีวิตนะครับเส้นนี้นะครับ อยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยแหละ นะครับลากผ่านลงมานะครับสู่ ตรงข้อมือด้านล่างนะครับ ซึ่งลักษณะนะครับเส้นที่ดี จะต้องไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะ นะครับเส้นที่ดีก็คือเส้นชีวิตเรานี่แหละ ก็จะทำให้ชีวิตเราประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับประสบผลสำเร็จทุกอย่างนะครับ แต่ทีนี้จะยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าขาดหรือไม่ต่อกันช่วงนี้นะครับ ซึ่งบางตำรานะครับก็บอกว่าจุดเริ่มต้นของเส้นชีวิตเนี่ยจนถึงสิ้นสุดเนี่ย ให้ไว้ที่หกสิบปีนะครับบางตำราก็บอกว่าจากจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดให้ไว้ที่เจ็ดสิบปีเจ็ดสิบปีนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ากึ่งกลางอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือครึ่งหนึ่งของหกสิบก็คือสามสิบนะครับหรือครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบก็คือสามสิบห้านะครับบริเวณนี้ถ้าขาดนะครับท่านมีโอกาสที่จะ ประสบอุบัติเหตุนะครับ แบบรุนแรงถ้าไม่ต่อกันนะครับแต่ถ้า แต่ถ้ามีเส้นลักษณะคุ้มครองนะครับ เทพพยดาคุ้มครองเนี่ยเทพรักษาเทวดาคุ้มครองเนี่ยก็จะไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ถึงกับตายนะครับ ก็จะมีเลือดตกยางออกนะครับ หรือวิธีแก้เคล็ดอาจจะนะครับอาจจะเสียเลือดนะครับหรือมีดบาดมือหรืออะไรก็ถือว่าเป็นเป็นแก้เคล็ดไปนะครับซึ่งลักษณะเส้นนี้ก็คือ เส้นในส่วนของเส้นชีวิตนะครับเส้นที่สองนะครับเส้นสมองนะครับอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันครับ ลากผ่านลงมาเส้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ขาดไม่เป็นเกาะก็จะดี เส้นนี้ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับสมองปฏิภาณไหวพริบในดี ฉลาดรู้เท่าทันคนนะครับ ยิ่งบางคนนะครับมีสองเส้นในส่วนของเส้นสมองแสดงว่า เขามีความสามารถมากกว่าสองอย่างขึ้นไปหรือทำงานสองอย่างพร้อมกันได้นะครับแล้วก็ประสบผลสำเร็จด้วย ส่วนเส้นที่สามนะครับเรามาดูในส่วนของเส้นนี้ ใต้นิ้วก้อยนะครับเขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับ ในส่วนของ ความอบอุ่นในครอบครัว หรือสภาพจิตใจนะครับ มีความแข็งแรงแข็งแกร่งหรือเปล่านะครับแต่ลักษณะถ้า เส้นเป็นเกาะเป็นอะไรก็จะ ความรักก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าสมมุติว่ามาอยู่ยิ่งอยู่ใต้ นิ้วกายนิ้วกลางนะครับ หรือเนินเสาเนี่ย ก็จะถือว่า เป็นคนชอบเก็บตัวนะครับ แต่ถ้าวิ่งขึ้นไปตรงเนินพฤหัสเนี่ยดีนักแลนะครับ ก็ บางตำราก็บอกว่าสามารถชี้นิ้วสั่งงานได้นะครับ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน นะครับ อันนี้แต่ว่าเส้นวันนี้นะครับที่จะมาพยากรณ์ก็คือ เส้นดาวนะครับ ดวงดาวเนี่ยแหละ ดาวบนเนินศุกร์นะครับ เนินศุกร์ก็คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเนินศุกร์ทั้งหมดเลยครับ อบอบอ้อมอบล้อมเลย เรียกว่าเนินศุกร์นะครับ เนินศุกร์ ดาวหรือดอกจันนี่แหละนะครับ ที่อยู่บริเวณนะครับ เนิน เนินศุกร์นะครับ พยากรณ์ว่าเป็น บุคคลนะครับที่จะประสบผลสำเร็จในอนาคตนะครับ ประสบผลสำเร็จเรื่องอะไรบ้างก็คือ หนึ่งก็คือเรื่องของความรักนะครับ สองก็คือเรื่องของ ความมีโชคนะครับ ความมีลาภนะครับ สามนะครับ ก็มีความสุขเรื่องของครอบครัวนะครับ ครอบครัว ครอบครัวเนี่ยก็จะมีความสุขนะครับ ความเจริญนะครับ แล้วก็ ก็จะมีคนรักนะครับ คนรักใคร่นะครับ แล้วก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ แล้วก็ชีวิตนะครับ ก็จะ มีความสุขนะครับ หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าเนินนี้นะครับ เนินนี้โอบล้อมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลายมือที่เป็นลายเส้นชีวิตเนี่ยโอบล้อม เส้นนี้ก็คือเส้นแห่งความสุขนะ หรือเส้นครอบครัวนะครับ หรือ เส้นแห่งบุคคลนะครับ ที่จะมีความสุข อยู่กับครอบครัวนะครับ อยู่กับบริวารเนี่ยแหละ อันนี้นะครับ ยิ่ง ยิ่งอูมยิ่งดีนะครับ บางคนเนี่ย บางตำราบอกว่ายิ่งอูมเนี่ยยิ่ง ในส่วนของ เขาเรียกอะไรนะ สมรรถทางเพศดีนะครับ แล้วก็ การที่จะเขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวกับ เรื่องแบบของผู้ชายนี่ดีนะครับ ลักษณะแบบอุ้มๆแบบนี้นะครับ อีกตำราหนึ่งนะครับ ก็ลองลองเอาเนิน เนินศุกร์ของท่านมาดูนะครับ ยิ่งอูมนะครับ ยิ่งยิ่งมีเส้นนะครับ ในส่วนของเส้นชีวิตเนี่ย แบบวิ่งเข้าหาเนินศุกร์เนี่ยยิ่ง ครอบครัวมีมีความอบอุ่นนะครับ เอาง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือขอสรุปอีกทีนึงนะครับ ดาวนะครับ หรือดอกจันนะครับ ตรงบริเวณเนินศุกร์นะครับ ก็จะทำให้บุคคลคนนั้นประสบความสำเร็จนะครับ เรื่องของความรักนะครับ เรื่องของโชคลาภนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็เรื่องของครอบครัวนะครับ แล้วก็คนรักนะครับ ก็จะ คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ แล้วก็ชีวิตนะครับ ก็จะมี ความสุขนะครับ ความสุขความเจริญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพยากรณ์ ในส่วนของ ดาวนะครับ บนเนินศุกร์นะครับ หรือดอกจันเนี่ยนะครับ บางทีคนก็เรียกดอกจันหรือบางคนก็เรียกดาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ